จากตัวหน้าต่างใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
มันจะแตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถแยกได้ก็คือในส่วนของปลายท้องค่ะเพศผู้จะมีลักษณะเป็นพุ่มๆแต่เพศเมียนะคะจะยาวกว่าแล้วก็จะมองเห็นเป็นสองแฉกตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวอย่างเพศผู้กับเพศเมียเดี๋ยวให้ทุกท่านลองบีบในส่วนของปลายท้องของแมลงดูนะคะแล้วก็เดี๋ยวแยกเพศดูค่ะเดี๋ยวส่งต่อกันดูค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองส่งต่อกันดูนะคะแยกเพศผู้เพศเมียค่ะลองบีบปลายท้องดูถ้าท่านใดไม่ได้ใส่แว่นตามาใช้
อ่ะลองบีบ บีบ
แว่นขยายช่วยก็ได้นะคะ เห็นได้ชัดเหมือนกันค่ะ
แล้วอันนี้มันออกมา
เป็นตัวไหน
ตัวเมียมัน
ตัวเมียเหรอ
มันจะเห็นสองแฉกเล็กๆค่ะเพศเมีย
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
ใช่ไหม
แต่ถ้าเพศผู้จะเป็นพุ่มๆหน่อยค่ะ
เออ นี่ตัวผู้นะอาจารย์
ผู้
ครับ
ใช่ค่ะตัวนั้นเพศเมีย
อันนี้คือเพศผู้นะครับ
ถ้าเพศเมียมันจะเห็นเป็นสองแฉก
จะเป็น เพศเขียวครับ
อืม
ออกมาแบบนี้เออนะเออ
อันนี้เพศผู้ใช่ค่ะเพศผู้
ใช่ครับตามของลูกมันเลย
ไหมตัวนี้ตัวผู้
อันนี้เมีย
การนี้ตัวผู้
ท้องมันจะเห็นเป็นตรงใสๆนะ
มันขึ้นอยู่กับอาหารที่เราเลี้ยงด้วยค่ะ
แต่ว่ามันจะแยกยาก ถ้าเราดูอันนี้มันจะชัด ใช่
ใช่ค่ะแยกเพศก็จะ
อ๋อแบบนี้ตัวเมียเหรอ
มันกล้องก็เบลอเหมือนกัน อ๋อนี่นะฮะตัวเมียครับผม
ครับ
เพศผู้เพศเมียจะมีหน้าที่จับคู่ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ค่ะไข่ของแมลง
อืม
ตัวเมีย
โปรตีนจะมีด้วยกันทั้งหมด3ระยะนะคะจะมีไข่1วันไข่2วันแล้วก็ไข่3วัน1วัน2วัน3วันแตกต่างกันยังไงถ้าดูด้วยสายตาแตกต่างกันที่สีค่ะสีของไข่1วันจะสีใสขาว2วันจะสีเข้มขึ้นมาค่ะ3วันจะเข้มกว่าสีของ2วันแต่ถ้า3วันเราดูภายใต้กล้องตัวนี้ค่ะเราจะเห็นจุดตาสีแดง2จุดหรือว่าสีดำค่ะอยู่ภายใต้กล้องเดี๋ยวให้ทุกท่านลองมาส่องดูใต้กล้องนะคะจะเห็นเป็นจุดตา2จุด
อ๋อ เดาเอาไม่เป็นไร
ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีกล้องตัวนี้ค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าไข่เป็นอายุ3วันแล้วเราสังเกตได้จากสีของไข่ค่ะหรือว่าเราจะแบบนับวันเอาก็ได้ค่ะไข่ระยะไข่ใช้เวลาประมาณ3วันค่ะจะฟักออกมาเป็นตัวหนอนเนี่ยค่ะถ้าดูด้วยสายตาอันนี้จะเป็นไข่1วันสีของไข่1วันก็จะเป็น
ขาว
สีขาวค่ะตัวนี้
โอเค เออ
อันนี้คือไข่1วันไข่ก็จะสีขาวแต่ถ้า2วันไข่2วันสีจะเข้มขึ้นค่ะ
ออกเหลืองเหลืองหน่อย
เออ
สีจะเข้มขึ้นอันนี้คือไข่2วันสีเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็มาที่ไข่3วันค่ะไข่3วันสีก็จะเข้มขึ้นมากกว่า2วัน หรือบางทีอาจจะสังเกตเห็นตัวหนอนเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะที่มันไต่ออกมาแล้วค่ะก็คือฟักแล้วค่ะแต่ว่าจะตัวเล็กมากใช่ค่ะ
อ๋อคือ3 วันเริ่มฟักออกมาแล้ว
แล้วตัวที่อยู่ตรงนี้กี่วันคะเนี่ย
ตัวที่อยู่ใต้กล้องจะเป็น3วันค่ะแต่ถ้ามองใต้กล้องจะเห็นจุดตา2จุดค่ะ
เห็น
เดี๋ยวลองมาส่องดูนะคะ หลังจากที่เราดูไข่แล้วตัวนี้ค่ะจะเป็นไม้วางไข่ของแมลงโปรตีนเราจะใช้ไม้วางไข่ตอกหมุดด้วยกันทั้งหมด4ด้านนะคะก็คือที่ตอกหมุดเพื่อจะให้เกิดช่องว่างระหว่างรูค่ะตัวแมลงโปรตีนนะคะจะชอบแหย่อวัยวะวางไข่ค่ะเข้าไปวางไข่ในพื้นที่ที่เป็นช่องเป็นรูเพื่อป้องกันลูกตัวเองจากอันตรายค่ะ
เออ อืม อ๋อ
แต่นี้ค่ะถ้าเราแกะออกมาดูค่ะเราก็จะเห็นตัวไข่ของแมลงโปรตีนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นกลุ่มๆเป็นกลุ่มๆเดี๋ยวลองส่งต่อกันดูนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มเวลาจับแบบนี้นะคะเพราะว่าไข่มันมี2ด้านเดี๋ยวจะเปื้อนมือค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไข่
อ๋อ
ก็จะมีบางส่วนที่ขูดออกไปแล้วค่ะ อ่ะ
ตัวก็
ใช่ค่ะ หลังจากที่เราได้ไข่แล้วเราจะทำยังไงกับไข่ต่อเราจะเก็บไข่เป็นเวลาเดิมทุกวันนะคะเราจะเปลี่ยนไม้วางไข่อันใหม่เข้าไปแทนที่อันเดิมแล้วก็เอาไม้วางไข่อันเดิมออกมาไม้วางไข่ที่เราเก็บออกมาค่ะจะมีวิธีการจัดการ2แบบก็คือขูดไข่กับไม่ต้องขูดไข่เดี๋ยวหนูจะสอนการขูดไข่ก่อนนะคะ
อืม อือฮึ
ส่วนวิธีการขูดไข่อุปกรณ์ที่ใช้ในการขูดไข่ใช้แผ่นพลาสติกใสๆอันนี้ก็ได้หรือใช้อันนี้ก็ได้หรือเป็นช้อนขูดไข่อย่างนี้ก็ได้ค่ะขึ้นอยู่แต่ละท่านถนัดแล้วก็ที่หาได้
อืม
ตัวแตกเนาะ
สำหรับวิธีการขูดไข่ นะคะเราจะเอาไม้วางไข่ออกมาจากกรงแล้วก็แกะออกเราจะใช้แผ่นพลาสติกหรืออันไหนก็ได้ค่ะค่อยๆขูดนะคะค่อยๆขูดแบบเบาๆเดี๋ยวเปลือกไข่จะแตกค่ะแล้วก็ขูดลงในกล่องรวมเลยค่ะปึ๊บ ปึ๊บพอเราขูดไข่จนเสร็จใช่ไหมคะเราก็จะเอาไม้วางไข่ตัวนี้ค่ะไปล้างทำความสะอาดแล้วก็นำกลับมาใช้ต่อค่ะ
ต้องล้างด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะต้องล้างทำความสะอาดด้วยค่ะถ้าไม่ล้างเดี๋ยวจะมีไข่ที่เราขูดออกไม่หมดอย่างเงี้ยค่ะมันจะติดอยู่ที่ไม้พอเราไปวางต่ออย่างเงี้ยค่ะเก็บออกมาไข่อายุไข่มันจะเหลื่อมล้ำกันค่ะมันจะไม่
ล้างล้าง ล้างก่อนใช่ไหม
อ๋อ
เท่ากัน พอเราได้ไข่ที่เราขูดออกมาแล้วใช่ไหมคะเราจะทำการบ่มไข่ตัวนี้คือไข่ที่เราขูดออกมาวิธีการบ่มไข่ก็คือเราจะตักไข่1ช้อนกาแฟประมาณนี้ค่ะ1ช้อนกาแฟจะมีไข่น้ำหนักไข่อยู่ประมาณ 1.7 กรัมเราต้องการไข่ 3.5 กรัมตัวนี้ค่ะเราก็จะตักใส่ถ้วยพลาสติกตัวนี้ถ้า2ช้อนก็จะอยู่ประมาณ 3.5 กรัม
อืม
2ช้อน 3.5 กรัมหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะอันนี้คือไข่ประมาณ 3.5 กรัม
ครับ
อันนี้ไข่ 3.5 กรัมพอเราได้ไข่ 3.5 กรัมแล้วเราก็จะนำไข่มาบ่มค่ะ วิธีการบ่มไข่ตัวนี้จะเป็นการบ่มไข่จากไข่ที่เราขูดนะคะอันนี้คือไข่ 3.5 กรัมเราจะวางในกะละมังหรือกระบะอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ภาย ข้างล่างเนี้ยค่ะจะมีน้ำเราจะใส่น้ำประมาณ1ข้อนิ้วค่ะแล้วก็เอากระบะที่เราขูดไข่วางลงในกระบะที่มีน้ำอีกทีนึง
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
เพื่ออะไร
แล้วก็ เพื่อให้ไข่มีความชื้นค่ะ เพราะว่าการบ่มไข่ไข่ต้องการความชื้น
อ๋อบอกนึกว่า
ค่ะ
อ๋อ
ป้องกันมด
<laughs> แล้วก็จะคลุมด้วยผ้าค่ะตัวนี้จะคลุมผ้าเป็นเวลา3
อืม
วันไข่ก็จะฟักออกมาใช่ค่ะที่
3วัน
อ๋อ
สาเหตุที่เราคลุมผ้าเพื่อที่จะเก็บความชื้นให้ไข่ค่ะ เพราะว่าระยะไข่ต้องการความชื้นในการฟักออกมาเป็นตัวหนอน
ครับ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราไม่ต้องขูดไข่เราไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือเก็บไม้วางไข่ออกมาจากกรงเอามาบ่มเลยตอนนี้ค่ะ
ครับ เออ
ถ้าเราสังเกตดู เราก็จะเห็นตัวกลุ่มไข่ที่อยู่ในไม้วางไข่
อือฮึ
อันนี้ค่ะ ก็จะมีกลุ่มไข่อยู่ ตอนนี้คือไข่ที่เราเก็บออกมาจากกรงเราก็จะบ่มเหมือนกันเลยค่ะ เราก็จะ บ่มในกระบะที่มีน้ำเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็ใส่น้ำประมาณ1ข้อนิ้ว
เออๆ ครับ
แล้วเราก็วางกระบะ เราจะไม่ให้ไม้วางไข่ค่ะ สัมผัสกับน้ำโดยตรง ก็เลยจะต้องวางกระบะแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็วางไม้วางไข่แบบนี้ในลักษณะนี้ค่ะแล้วก็คลุมด้วยผ้าเหมือนกันค่ะเพื่อรักษาความชื้น
ครับ อ๋อคลุมผ้าเหมือนเดิม
ตัวนี้
ครับ
3 วันเหมือนกัน
ก็ 3 วันเหมือนกันค่ะใช่ค่ะพอครบ3
เออ
วันปุ๊บ เราจะเอาไข่ที่เราบ่มค่ะ มาอนุบาลต่อ
เออ
อนุบาลก็จะมี2แบบ ก็คืออนุบาลแบบจากไข่ที่ขูดกับจากไม้วางไข่
อืม
เดี๋ยวดูจากไข่ที่ขูดก่อนนะคะ จากไข่ที่ขูดก็คือทำไมเราต้องใช้ไข่ 3.5 กรัม
อะฮะ
เพราะว่าอยู่เนี่ยค่ะ เราทดลองแล้วค่ะว่าไข่ 3.5 กรัม ต่ออาหาร 1 กิโลใช้เวลาการเลี้ยง 5 วัน ไข่ปริมาณหนอนกับปริมาณอาหารเหมาะกันใช่ค่ะ
พอดีกัน
พอดีกันก็คือหนอนจะโตพอดีอาหารก็หมดพอดีค่ะ
เออ
ตัวนี้เราก็จะใช้ไข่ 3.5 กรัม ต่ออาหาร 1 กิโลกรัมเลี้ยงไว้ 5 วันค่ะ
อือฮึ
ก็จะโตขึ้นมาเป็นตัวหนอน
ครับ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีนี้ที่เราแบบไม่ต้องขูดไข่ไม่ต้องอะไรเลยค่ะ เก็บไม้วางไข่ออกมาจากกรงพอบ่มแล้ว 3 วัน เราย้ายมาอนุบาลค่ะ ข้างล่างเราจะใส่อาหารแต่ว่าตัวอาหารเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ
อืม
เราอย่าเพิ่งใส่เยอะค่ะ เพราะว่ามันยังเป็นหนอนเล็กอยู่ แล้วก็วางปิดด้วยตัวกระจาดหรือว่า กระจาดหรือว่าตะกร้าตะแกรงอะไรก็ได้ค่ะ หรือว่าบางทีเราใช้เป็นกระบะสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องมีตัววางตัวนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถพาดกระบะแบบนี้ได้เลย
อ๋อ
ถ้าเราจะบ่มนะคะ เอาใหม่ <laughs> ถ้าเราบ่มในลักษณะเราวางไข่แบบนี้ แต่ถ้าเราอนุบาลเราจะวางไม้วางไข่ในลักษณะนี้
อ๋อให้อันนั้นขึ้น
เพื่อที่จะให้ตัวหนอนตกลงไปในอาหารได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะใช้ระยะเวลาในการเลี้ยง
อ๋อ
5 วันเหมือนกันค่ะ พอเลี้ยง 5 วันแล้วก็จะได้ออกมาเป็น
คือจังตัวนี้ก็วางลงตรงนี้อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างงี้เลย
ใช่ค่ะตัวนี้
ลูกเดี๋ยวเขาจะออกเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะไต่ออกเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างหนอนอายุ 5 วันที่แบบได้จากการอนุบาลมาแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนอนที่เราได้มา ตัวปริมาณหนอนปริมาณอาหารก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็สามารถแบ่งตัวหนอนตัวนี้ค่ะ ไปเลี้ยงในกะละมังอื่นได้เลย หรือว่าเราจะเติมอาหารลงไปในกะละมังใบเดิมนี้ก็ได้ค่ะ ถ้ามันแออัดมากเกินไปก็แบ่งออกไปเลี้ยงที่กะละมังอื่นได้ค่ะ แล้วก็เลี้ยงต่ออีกประมาณ 10 วันค่ะ ก็จะได้เป็นหนอนตัวโตที่เราเห็นในฐาน2
อ๋
ใช่ค่ะ ในส่วนของการเลี้ยงการบ่มไข่ การอนุบาลหนอนคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เดี๋ยวขยับมาดูในส่วนของอาหารล่อค่ะ อาหารล่ออาหารดึงดูดทำยังไงให้เพศเมียมาวางไข่ หรือว่าให้ตัวเมียมาวางไข่ ตัวอาหารที่เราใช้ล่อตัวแมลงโปรตีนค่ะ
เออ
จะเป็นอาหารที่ค่อนข้างมีกลิ่นหมัก เป็นเศษอาหารเหลือจากการเลี้ยงหนอน ไส้ปลาปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ได้หมดเลย เดี๋ยวให้ทุกท่านลองดมกลิ่นดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นกลิ่นค่อนข้างแรงนิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นหมัก ตัวที่เราอัตราส่วนที่เราใช้ค่ะ เราใช้เศษอาหารเหลือ เศษอาหารอะไรต่างๆ พวกที่มันมีกลิ่นแรงค่ะ เราใช้อัตราส่วน 9 ผสมกับซากตัวเต็มวัยในอัตราส่วน1ค่ะทำไมต้องใช้ซากตัวเต็มวัย
ครับ อือฮะ
ที่เราใช้ซากตัวเต็มวัยค่ะ เพราะว่าเพื่อที่จะในตัวเต็มวัยนะคะ มีฟีโรโมน ถ้าเราใช้ผสมกับอาหารตัวฟีโรโมนนะคะ จะดึงดูดให้เพศเมียมาวางไข่มากยิ่งขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยค่ะ เราควรเปลี่ยนอาหารล่อทุกๆ7 ถึง 10 วันค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันก็จะหมดเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวให้ทุกท่านลองดมกลิ่นดู เดี๋ยวลองดมกลิ่นดูค่ะ อันนี้กลิ่นจะเบาลงกว่าเมื่อวานนิดนึงค่ะ
<laughs>
อันนี้กลิ่นจะหมักๆหน่อยค่ะกลิ่น แรงๆนิดนึงค่ะ
มันก็แรงเลยเนาะ
ใช้เป็นไส้ปลา พวกปลาร้าอะไรได้หมดเลยค่ะ
ไหนดม ขอดมมั้ง หันมาทางนี้ เดี๋ยว
จะชิมเหรอพี่
อืมคล้ายๆกับ
ใช่ค่ะเวลาที่เราเอาไปใช้เราก็เติมน้ำให้ท่วมค่ะ
น่าตำส้มตำกิน
<laughs> เออ เป็นไงปอ
แซ่บบ่
อ๋อบอ
เหมือนอะไร
จำเป็นต้องขยำให้มันมุนแต่ว่า
เหมือนกับ
เหมือนน้ำพริกกะปิไหม
แนะนำให้หมักก่อนก็ดีจ้ะ
ไม่เหมือนกับข้าวคั่วที่เอาไปโปะหน้าปลาแดกอ่ะ
แม่นจ้ะหมักใส่กันก่อน
อ๋อ อ๋ออ๋อเออ อืม
ยังฟัก
ก็จะมีหนอน
มันเหมือน
ถ้าเวลาเราเลี้ยงหนอนแล้วเราเจอมดอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้น้ำหล่อชั้นเลี้ยงก็ได้ค่ะ น้ำหล่อขาชั้นนะคะหรือว่าใช้น้ำมันเครื่องทาขาชั้นไม่ให้มดมันขึ้นมาก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ห้ามใช้พวกฆ่ามดอะไรอย่างเงี้ยห้ามใช้นะคะเดี๋ยวมันจะมีผลต่อหนอนค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หนอนหนอนมันเอ้ยไม่ใช่หนอนมดกินหนอนไหมครับ
เพราะหนอนก็ไวเหมือนกัน กินค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะถ้าอากาศเย็นอากาศหนาวเราอาจจะเพิ่มมาเป็นแบบ4 วัน 5 วันอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ค่ะสังเกตจากสีไข่ก็ได้ค่ะ
5 วันอ๋ออ๋อเออ เออเออ
มันก็เป็น เคลียร์ใส่ผักมันก็เป็นโตอยู่ได้ล่ะ
จระบีเลย
จระบี
ทาขามัน
ขาโต๊ะอะเนาะอย่าให้มันไต่ขึ้นมา
ทาขาโต๊ะ จระบีน้ำมันเครื่องได้
เป็นอันตรายต่อน้อง
ไม่เป็นแน่นอนค่ะ
ใช้มีดคัตเตอร์ได้ไหม
ได้
เอาผักที่รถกับเขาเพิ่นขายนะเพิ่น
เพราะว่า
เอาน้ำเพิ่นมาบ่ได้ล้างบ่ได้หยังเด้ใส่